อันนี้เจียแล้ว
อันนี้เป็นศิลปะการออกแบบของ ของ
นี่ครับแบบเจีย
ของมนุษย์ที่มี
อันนี้ก้อนนี้
จินตนาการนะคะอันนี้อะไรคะพี่
ตัวนี้ก้อนนี้ครับ เป็นสะเก็ดดาว
อ๋อ สะเก็ดดาวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ทำ ก็ทำได้เนาะ
ใช่ครับ เป็นงานสั่งเจียได้
ถ้าที่เจียออกมามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ถ้าถ้าแบบงาน
ที่มันตกลงมาจากฟ้าเหรอ
ใช่เนี่ย นี่แบบเรียบ นี่แบบเจียเงาเหลี่ยมเพชร
เออ แปลกดี
ก็บางคนถ้าคนไม่รู้บางทีก็บางใครบอกว่านิลก็เชื่อ แต่มันไม่ใช่นิล
อืม
มันก็จะเป็นพวกสะเก็ดดาว
ค่ะ มันเป็นดอกไม้เป็น flower this flower of a design design jewelry อันนี้ดอกสีฟ้า
ราคาก็ลดได้ครับ
พี่คะออกแบบอย่างเงี้ย พี่ต้องไปเรียนมาไหม
ไม่ครับ ถ้ามี
จินตนาการล้วนๆเหรอ
ใช่ครับ ไม่มีแบบ นอกจากลูกค้าสนใจเส้นไหนแล้วอยากได้แบบเดิมเราก็
อันนี้คืออะไรครับ
อืม อืมอืม
ตัวนั้นจะเป็นหินครับ เป็น turquoise
อันนี้เหรอครับ
ตัวนี้เป็นหน้าถ้ำครับหรือทองหน้าช่าง
อันนี้เป็นลูกปัดนะคะมาจากภาคใต้ อันนี้ปะการังสีแดง หนูเคยเห็นแต่ในเพจนะปะการังสีแดงนะ
ใช่ครับ ว่าเขาไม่ค่อยได้เอามาขายไง เหมือนผมผมมาอยู่นี่ ผมก็ขายอยู่ที่นี่ด้วย
พี่อยู่ อยู่ภาคใต้หรือว่าอยู่สุรินทร์คะ
บ้านเดิมผมอยู่ใต้ครับ แต่ผมมาอยู่ที่นี่ครับ
อยู่กับมาเจอภรรยาอยู่ที่นี่โอเค
ใช่ครับ เมื่อก่อนก็ขายของนี่แหละ แต่ว่ามันเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยกลับมาอยู่นี่ต่อ
อ่าฮะ อ่าฮะ
งานตัวนี้ผมไม่มีลูกน้อง ผมทำในครอบครัวครับ
อ๋อ
แล้วก็รับเป็นวิทยากรเป็นอะไรด้วย
ค่ะ
ขวดสามสิบห้าค่ะ ถ้าคุณอยากจะลองนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวกใบฝรั่งตำลึงค่ะตัวนี้ตัวนี้รักษาหงอกค่ะ คนที่กำลังจะเริ่มเป็นหงอกเนี่ย ถ้าสับไปเรื่อยๆ ตัวที่ผุดขึ้นมา